This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก AutoJamThailand.com Auto Weekend 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
กลับมาชมกันต่อครับกับรายการ Offroad Trophy Weekend ฮะผมละอิจฉาพี่ต้นจริงๆฮะ <laughs> ที่พี่ต้น ไปขี่มอเตอร์ไซค์ฮะท้าลมท้าฝนท้าแดดกันฮะจนถึงเวลา
ครับ
9 วันเลยฮะ
ถูกต้อง
เป็นไงบ้างพี่ต้นฮะ
ก็เรียกว่าเป็น 9 วันนะครับ ที่เรียกว่าอยู่บนตัวถังมอเตอร์ไซค์นะ
อ่า
จากไทยไปมาเลเซียนะครับ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ผมมีกันแค่ 3 คัน
สามคัน
3 คันนะครับ มีผมนะครับเป็น สมาชิกนะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษอีก 2 ท่านนะครับ
ครับ
แขกรับเชิญพิเศษก็มีพี่จิรายุหงทรัพย์จากรายการ
ครับ
1 ล้านไมล์ไปกับจิรายุด้วย
ครับ
นะครับ การเดินทางต้องบอกว่าโอ้9วันนะเรื่องมันยาว
อืม
คุณตูนครับ เดี๋ยวในช่วงเบรกนี้นะฮะไปดูตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 3 นะครับ ตั้งแต่เมืองไทยนะ
อ่า
ที่หาดใหญ่ ไปจนถึงที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซีย
เมืองหลวง
นะครับ การขี่มอเตอร์ไซค์ในทริปนี้ 3 วันแรกมีอะไรน่าสนใจไปรับชมกันครับ ในทริปนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางในคาราวาน ที่ชื่อว่า BB Trip มาเลเซียนะครับ เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ 3 คัน ผจญภัยในมาเลเซีย 9 วัน กว่า 1,700 กิโลเมตรนะครับ จากกรุงเทพ หาดใหญ่ กัวลาลัมเปอร์ ปุตตาจายา เกนติ้ง คาเมรอนไอแลนด์ รวมไปถึงที่ปีนัง นะครับ เรียกว่าเป็นการเดินทางผจญภัยในประเทศมาเลเซียในทริปนี้ครับ คุณผู้ชมครับ การเดินทางเริ่มต้นวันแรกที่หาดใหญ่ครับ ก่อนที่ในเช้าวันที่ 2 นะครับ จากตัวเมืองหาดใหญ่ คาราวาน BB Trip มาเลเซียของเรานะครับ ก็เดินทางไปที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลา เพื่อเริ่มต้นการผจญภัยด้วยมอเตอร์ไซค์จากประเทศไทยไปสู่ประเทศมาเลเซียกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ด่านชายแดนสะเดานะครับกำลังทำเอกสาร มีเอารถนำออก ก็กรอกเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปจับพาสปอร์ต
เสร็จพิธีการทั้ง 2 ด่าน 2 ประเทศนะครับ คาราวาน BB Trip มาเลเซียของเราก็ มุ่งหน้าครับ ยิงยาวจากไทยไปสู่เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียที่กรุงกัวลาลัมเปอร์กันครับ นี่ครับ เติมน้ำมัน
ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันนะครับยังงงสับสนกับการเติมอยู่ครับ
ต้องเติม
นี่เราก็เตรียมพร้อมที่จะ แวะปั๊มอีกปั๊มหนึ่งนะครับเพื่อทานอาหารแล้วก็จะดิ่งเข้ากัวลาลัมเปอร์วิ่งยาวจากด่านสะเดามาก็ประมาณสัก470 กิโลเติมน้ำมัน save ไว้ก่อนครับเพราะว่ามันทางด่วนวิ่งยาว
ที่มาเลเซียน้ำมันจะมีราคาถูกกว่าที่เมืองไทยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับแล้วอีกสิ่งที่ผมชอบก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาเลเซียนะครับสามารถใช้ช่องทางด่วนได้รวมถึงยังไม่ต้องเสียค่าผ่านทางด่วนด้วยนะครับ ส่วนรถที่ไปในคาราวาน BB Trip มาเลเซียของเราในทริปนี้คุณผู้ชมครับมี 3 คัน คันแรกเป็น Ducati Scrambler นะครับเป็นรถในแนว Mini Bike Modern Classic ส่วนอีก 2 คันเป็น BMW GS R1200 นะครับเป็นรถที่เรียกว่าใช้เดินทางในแบบ Touring พันธุ์แท้ครับ
วันนี้นะครับจาก ชายแดนมาเราก็หวดกันยาวนะครับ เจอฝนบ้างเจออะไรกันก็เปลี่ยนชุดกันไปนะครับ ตอนนี้เหลืออีก100กิโลจะถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของคาราวานที่จะมาสำรวจเส้นทาง
คาราวาน BB Trip มาเลเซียของเรานะครับมาถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์พร้อมกับสายฝนในช่วงเย็นครับวันนี้เราพักในใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์หรือว่า KL แล้วก็มีโอกาสได้ดินเนอร์ เรียกว่าชมวิวเมืองกัวลาลัมเปอร์ในยามค่ำด้วยครับ เช้าวันที่ 3 ของการเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์ครับคาราวาน BB Trip ของเรานะครับเดินทางมุ่งหน้าต่อที่ปุตตาจายาครับเรียกว่าเป็นเมืองหลวงศูนย์ราชการของมาเลเซียกันครับ ด้านหลังผมนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือมัสยิดสีชมพูอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญครับที่มาปุตตาจายาแล้วต้องแวะมาสักการะที่นี่ให้ได้ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิวที่น่าสนใจของปุตตาจายานะครับเรียกว่าเป็นเมืองราชการของที่ประเทศมาเลเซียมีบรรยากาศ จากปุตตาจายานะครับคาราวานของเราก็เดินทางกลับสู่กัวลาลัมเปอร์เพื่อจะมาดินเนอร์ที่โรงแรมที่เรียกว่าเห็นวิวเมืองแล้วก็เห็นวิว ของทิวทัศน์นะครับของเมืองกัวลาลัมเปอร์อย่างชัดเจนในยามค่ำคืนด้วยครับ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนตึกปิโตนัสอยู่ที่ชั้น 56 นะครับ ก็ลองจองร้านอาหารจากเว็บไซต์ ก็เข้ามาก็เป็นร้านอาหารที่แบบวิวอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ราคาถือว่าพอๆกับเมืองไทยนะครับเผลอๆบางอย่างถูกกว่าด้วยซ้ำ ก็ถือว่ามาทานหรูสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขี่รถต่อกันไปที่เมืองสำคัญก็คือคาเมรอนไฮแลนด์และเกนติ้งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เกาะปีนัง แล้วก็กลับสู่ประเทศไทยด้วยมอเตอร์ไซค์
โอ้
เป็นไงคุณตูน
โหต้องบอกว่า <laughs> นี่แค่3วันแรกพี่ต้น
ใช่
ยังตื่นเต้นเร้าใจขนาดนี้และที่สำคัญนะไปที่ กรุงกัวลาลัมเปอร์แน่นอนเป็นเมืองหลวงทางมาเลเซียอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เขาเรียกว่ายังเป็นบรรยากาศของคนกรุงอยู่
ใช่ ถูกต้องก็ถือว่าเป็นสีสัน3วันแรก
<laughs> อ่า
ของการเดินทางเดี๋ยวในช่วงเบรกที่4คุณผู้ชมครับการเดินทางผมยังไปต่อนะ
ครับ อืม
จากกัวลาลัมเปอร์จะเดินทางไปสู่เมืองเกนติ้งและเมืองคาเมลอน
อ๋อ ครับ
เรียกว่าไปสัมผัส feel ธรรมชาติป่าเขาสีสันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันครับ
This is Offroad Traffic.